เน่น้องชาร์ป <laughs> ตุ๊กตาเต็มเลยพี่โดอ่ะเห็นน้องชาร์ปชอบเล่นแต่บองอ่ะพี่โดก็เลยซื้อตุ๊กตาให้น้องชาร์ปเล่นไง นี่ <laughs> นี่นี่นี่พิกาจูแมวแมวแมวพิกาจูเนี่ย โอ้โอ้เออคูมะก็ได้นี่นี่คูมะคูมะชอบไหมชอบไหมคูมะคูมะ เอา เอาเอาคิตตี้อะ โอ้โอ้ เออน้องชาร์ปเดี๋ยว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  เอางี้กันเดี๋ยวพี่โดอ่ะจะไปร้านเจ๊ตุ๊กแล้วไปซื้อของใหม่ๆมาให้น้องชาร์ปแล้วกันนะ เอออยู่นี่นะ น้องชาร์ปพี่โดมาแล้วนี่น้องชาร์ปงูปลอมเป็นไงชอบเปล่าโอ้โห พอเป็นงูนี่ชอบใหญ่เลยนะ แล้วตุ๊กตาชอบเปล่า เอา โอ้โอ้ โอ้ โอ้ เฮ้ย สวยจังเลยอะ เออเออเออไม่ใช่น้องช้างมันไม่ใช่รถมันคืองูงูมันต้องเลื้อยดิ นี่นี่นี่รถนี่ต้องบึ้นบึ้นนี่รถนี่ เอ้ยไม่ใช่น้องช้าง เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่รถมันต้องบึ้นบึ้นสิ โอ้ โอ้โหโอ้โห น้องชาร์ปน้องชาร์ปไม่อยู่ตรงนี้นะพี่โดของีบแป๊บนึง อย่าดื้อล่ะ
น้ำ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 ไหนน้ำน้ำน้ำยิ้ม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 น้ำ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  เพื่อนกันเพื่อนกัน เอา โอ้ว้าวว้าวว้าวจ้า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 เพื่อนกันเพื่อนกัน
อืม น้องชาร์ปเสียงดังอะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยนี่มันงูน้องชาร์ป น้องชาร์ปน้องชาร์ปงูมาจากไหนเนี่ยมันเป็นงูจริงนะน้องชาร์ป
จ้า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 ไอ้น้ำน้ำไอ้น้ำน้ำ
โอ้ยโอ้ยน้องชาร์ปโอ้ยงูกัดพี่โดแล้วเนี่ย
จ้าจ้าจ้า